เทียบสถิติ 50 เกมแรกของอาร์เน่อ สล็อตและรูเบน อโมริม ใครจะเหนือกว่ากัน ศึกแดงเดือดกำลังจะมาถึงอีกครั้ง และก่อนเกมใหญ่คืนวันอาทิตย์นี้ แฟนบอลต่างจับตามองสองกุนซือยุคใหม่ของพรีเมียร์ลีก อาร์เน่อ สล็อตแห่งลิเวอร์พูลและรูเบน อโมริม นายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่เพิ่งคุมทีมครบ 50 เกมพอดี แม้อาโมริมจะไม่สามารถพาผีแดงกลับมาผงาดได้เต็มตัว แต่สิ่งที่เห็นชัดก็คือ แนวทางการเล่นดุดันขึ้น และมีระบบมากกว่าเดิม ถ้าว่าหากเทียบกับสล็อตแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าโค้ชชาวดัตช์ยังเหนือกว่าหลายช่วงตัว ทั้งคู่ต่างเพิ่งรับงานใหญ่ในอาชีพกุนซือ สล็อตย้ายจากเฟเยนูร์ดมาคุมหงส์แดง ส่วนอาโมริมเข้ามารับไม้ต่อที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 แต่เส้นทางหลังคุมทีมครบ 50 เกม กลับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ผลงานหลังคุม 50 นัด สล็อตลงคุมทีม 50 เกม ชนะ 36 เกม เสมอ 7 แพ้ 7 ยิงได้ 112 ประตู เสีย 49 ประตู เก็บคลีนชีต 21 นัด อัตราชนะ 72% คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 1 สมัย ส่วนอาโมริมลงคุมแมนยู 50 เกม ชนะ 20 เสมอ 9 แต่แพ้ไปถึง 21 เกม ยิงได้ 97 ประตู เสีย 95 ประตู เก็บคลีนชีต 8 นัด อัตราชนะต่อเกม 40% พาทีมเข้าชิงยูโรปาลีก แต่แพ้สเปอร์ 1 ประตูต่อ 0 หากดูจากตัวเลขทั้งหมด อาร์เน่อ สล็อตเหนือกว่าทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นอัตราชนะ เกมรุกที่ยิงได้มากกว่า และเกมรับที่เหนียวแน่นกว่าเท่าตัว ขณะที่อาโมริมยังต้องเร่งการปรับสมดุลระหว่างเกมรุกและรับให้ลงตัว อาร์เน่อ สล็อตพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่ปีแรกที่คุมทีมถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านที่ราบรื่น และทรงพลัง ส่วนอาโมริมแม้จะยังไร้แชมป์แต่ก็เริ่มสร้างทีมในสไตล์โปรตุเกสอย่างชัดเจน เน้นความเร็ว การเพรสซิ่ง และการเล่นโต้กลับแบบมีโครงสร้าง ศึกแดงเดือดครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เกมแห่งศักดิ์ศรีระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูเท่านั้น แต่ยังเป็นบททดสอบสำคัญของสองกุนซือยุคใหม่ ที่ต้องพิสูจน์ว่าใครกันแน่จะพาทีมไปยืนบนจุดสูงสุดของพรีเมียร์ลีก